สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาวสามัคคีกับลาวเฉพาะกิจนะคะ ประจำวันที่ 18 กับ 18 มิถุนาปี 66 นะคำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะสำหรับลาวสามัคคีตัวเด่นก็คือ 0 กับ 3 4 กับ 7 0 1 0 3 0 4 0 7 4 0 4 1 4 2 4 7 4 8 3 7 4 0 4 4 1 4 0 0 3 3 จับคู่ก็ 0 3 3 0 4 0 0 4 4 7 7 4 เนาะก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ต่อไปเฉพาะกิจ 5 กับ 8 7 กับ 0 5 0 5 1 5 2 5 7 5 8 5 9 7 0 7 1 7 3 7 5 7 8 7 9 5 7 8 9 5 0 5 8 2 7 0 4 จับคู่ก็ 5 8 8 5 7 0 0 7 8 7 7 8 เนาะก็ขอเพื่อนๆทุกคนโชคดีทุกแนวทางนะ จับคู่ลุ้นด้วยกันนะคะ สามัคคีกับสามัคคีวีเฉพาะกิจกับ VIP เด้อวันนี้ 7 กับ 0 มาเหมือนกันเนาะต่างกัน 5 กับ 8 4 กับ 3 นะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะสำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะ โชคดีกันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ